น้องมื้อนี้สิพามากินส้มหมู ห่อใหญ่ครับผมห่อใหญ่ด้วยครับนี่ครับ ส่ำฝ่ามือเลยครับผม ห่อใหญ่บ่ได้ใหญ่แต่ใบตองนะครับ ใหญ่ทางในต้องใหญ่มาครับมา อืมมาครับนี่ แกะเลยครับแกะเลย บุ้มพุ่นเหรอครับใหญ่บักคักนะครับ หลายห่อร่วมกัน มันเลยใหญ่ ยาย เต็มถ้วยหม้อก้อครับผม มาเลยครับ ลุยกันเลยข้าวเที่ยงมื้อนี้ ส้มหมูส้มหมู อื้อหือ อืม อืม แซ่บครับแซ่บ อืม เข้าท้ายเด้อพี่น้องเด้อเข้าท้ายเด้อ อืม เอาเรื่องเอาเรื่อง กัดคำในบ่ได้มันเผ็ด คนกินเผ็ดบ่ค่อยได้ครับผมกินกินเผ็ดบ่ บ่ได้หลาย เพราะคนรสชาติได้เยอะพี่น้อง อืม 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 อร่อยครับผม อืม พี่น้องของแซ่บบ้านเฮา ไปบ่ค่อยได้กินไปหาซื้อมากินเด้อข้าวเที่ยงเด้อ ครับเฮ้ยบักใหญ่น่ะ อืม อืม อืมน้อง ผู้ใดมักจ้ำ ผู้ใดมักคุยมาพี่เด้อผู้ใดมักคุยเด้อ อืม อืม